สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่มาพบกับเพื่อนๆในเทปวิดีโอนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงการลงแป้งค่ะการลงแป้งธรรมดานี่แหละแต่ว่ามีวิธีลงที่แตกต่างกันสามวิธีนะตอนนี้ที่สาลี่รู้นะคะมีวิธีใหม่ที่สาลี่อยากจะมาแชร์เพราะว่าสาลี่รู้ว่าใช้แล้วเวลาที่สาลี่ทำแล้วมันรู้สึกว่าเออมันได้ผลที่แตกต่างออกไปแล้วมันก็ดีขึ้นนะคะเรามาดูสองวิธีง่ายๆที่ใครๆก็น่าจะรู้นะคะวิธีแรกจะเป็นการใช้พัฟนะคะไม่ว่าเราจะใช้กับ loose powder เป็นแป้งผงหรือว่าเป็นแป้งอัดแข็งหรือว่าแป้งผสมรองพื้นเวลาที่เราใช้เราก็มักจะแตะแป้งแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็จะมากดแบบนี้ลักษณะการกดแบบนี้ทำให้แป้งเนี่ยมันเกาะผิวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะวิธีนี้จะเป็นการทำให้แป้งเนี่ยติดทนนานมากยิ่งขึ้นแต่บางคนไม่ชอบแบบนี้ค่ะเพราะว่ามันทำให้รู้สึกอาการที่แบบว่าแป้งมันเยอะไปบนหน้าอย่างที่บอกมันทำให้แป้งเกาะใช่ไหมคะบางคนแบบว่าจะรู้สึกว่ามันรู้สึก powdery cakey หมายความว่ามันดูหลอกๆเยอะๆไปเหมือนคล้ายๆเราทำเค้กแล้วเราปาดหน้าเค้กเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยลักษณะเป็นแบบนั้นนะคะบางคนไม่ชอบวิธีนี้สาลี่เองก็ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ของวิธีนี้เหมือนกันแต่ว่าจะบอกไว้ว่าวิธีนี้เหมาะสำหรับกับคนหน้ามันนะถ้าคนหน้ามันใช้วิธีนี้จะทำให้แป้งอยู่ติดทนหน้ามากยิ่งขึ้นลักษณะก็คือเหมือนแบบนี้ค่ะแตะไปนะคะแล้วก็ เราใช้ลักษณะของการกด กดแป้งลงไป แบบเนี้ยนะคะจะทำให้แป้งอยู่ติดทนมากยิ่งขึ้นบอกบอกแล้วว่าใช้ดีสำหรับคนหน้ามันแล้วเพราะว่ามันจะบล็อกน้ำมันหรือว่า oil ต่างๆเนี่ยที่มันจะออกมาทางรูขุมขนได้นะคะแบบนี้บอกแล้วสาลี่ไม่ใช่แฟนแต่ว่ามันก็เป็นวิธีที่ดีวิธีหนึ่งถ้าใครไม่ชอบวิธีนี้บางคนอาจจะใช้วิธีแบบนี้ที่สาลี่เคยใช้อยู่บ่อยๆก็คือการใช้แปรงนั่นเองนะคะอันนี้คือวิธีที่สองนะก็คือการใช้แปรงลง powder แบบนี้คือแตะๆแล้วเคาะเคาะเคาะหรือไม่เคาะแล้วแต่เลยค่ะแล้วก็จะปัดปัดวนๆไปแบบนี้แบบนี้จะได้ cover ที่บางเบาเป็นธรรมชาติเหมือนเราไม่ได้ทาแป้งอะไรลงไปมากบนหน้าแบบนี้นะคะแทบแทบมันไปแล้วก็วนๆแบบนี้ ซึ่งเมื่อก่อนสาลี่ทำแบบนี้บ่อยมากเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเออมันได้ cover ที่เป็นธรรมชาติมันไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักหรือว่ามันหนามีแป้งเยอะๆอยู่บนหน้านะคะลักษณะแบบนี้ทีนี้ บางคนจะรู้สึกว่าการทาแบบนี้เนี่ย เอ๊ะ ฉันต้องมาเติมแป้งบ่อยๆ ฉันต้องมาเติมแป้งระหว่างวันตลอดเวลา เพราะเนื่องจากว่าแป้งมันไม่ได้อยู่เยอะบนหน้าใช่ไหมคะ แป้งส่วนที่เราแตะไปเนี่ย เวลาเราทำแบบนี้มันจะฟุ้งกระจายไปบ้างนะ บางส่วน บางส่วนมันก็จะอยู่บนหน้าใช่ไหมคะ วันนี้สาลี่เรียนรู้มาอีกวิธีหนึ่งแล้วจะเอามาแชร์กันค่ะ โดยการใช้ แปรงแบบนี้ล่ะค่ะ แล้วก็แตะ product ไปแบบนี้ แต่จะไม่ใช้ลักษณะการปัดวนๆนะคะ จะเป็นลักษณะการกดแบบนี้ กดแบบเดียวกับที่เราใช้พัฟอะค่ะ เป็นลักษณะการกดแป้งแบบของการใช้พัฟ ซึ่งการทำแบบนี้นะ จะทำให้แป้งติดอยู่บนผิวหน้ามากขึ้น จะอยู่ระหว่างกลางระหว่างแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองนะสาลี่รู้สึกว่าการทำแบบนี้เราไม่ต้องมานั่งเติมแป้งระหว่างวันบ่อยๆนะคะ มันทำให้แป้งเนี่ยติดทนกว่าการที่แบบปัดวนๆไปรอบๆแบบนี้เยอะเลยนะ ถึงแม้จะเป็นรายละเอียดแค่นิดเดียว แต่มันทำให้รู้สึกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เราสามารถเห็นได้เลยนะคะ ก็เอามาฝากกันวันนี้นะ เป็นทริคดีๆที่สาลี่เรียนมาจาก เอ่อ บิวตี้กูรูทั้งหลายใน YouTube นี่แหละ ก็ไม่ได้คิดเองนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าใช้แล้วได้ผลกับตัวเองก็เลยเอามาบอกกับเพื่อนๆ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะ วันนี้สาลี่ไปแล้ว เจอกันเทปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย